ห้ามแอบดูด้วยนะ
ครับ
ข้อแรกค่ะ จะให้เขียนหมายเลข1ถึง6ให้เลือกมา1หมายเลข
ครับ
เพราะว่าพรีเซนเตอร์ของ Uniqlo เรามีทั้งหมด6คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากได้เลข1ถึงเลข6เลขไหนก็ได้
ครับ
ให้เขียนตรงกับคู่ของตัวเองนะ เอาแบบใจตรงกันสุดๆ
ห้ามหัวกันนะครับ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเขียนเลยครับ
ให้เขียนแล้วพร้อมแล้วเราโชว์ไปข้างหน้านะคะ
นับ1 2 3แล้วหันไปด้านหน้าเลยไหมครับ3 2 1หันเลยครับไปด้านหน้าเลยครับโชว์ด้านหน้าได้เลย
หันไปดูซิว่าเลขตรงกันหรือเปล่า
โชว์แผ่นป้ายด้านหน้าเลยครับตรงไหมเอ่ย
หันมา เฮ้ย
ตรงไหมครับ
มีตรงไหมไม่มีใครตรงกันเลย ไม่มีใครตรงกันเลยข้อนี้
ครับ
ไม่มีใครได้แต้ม ข้อต่อไป
ครับ
เป็นตัวอักษรบ้าง เรานะคะมีตัวอักษร Uniqlo มีทั้งหมด6ตัว
ครับ
U N I Q L O เพราะฉะนั้นเลือกตัวอักษรตัวใดตัวหนึ่งของ
ครับ
Uniqlo แล้วมาดูซิว่าใครจะใจตรงกันบ้างหันหลังให้กันหันหลังให้กัน
หันหลังกันหันหลังให้กันนะครับ
หันหลัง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 
พร้อมแล้วเขียนเลยครับ3 2 1 รหัสเลยนะครับ
ห้ามแอบดูห้ามแอบดู พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว
3 2 1หันเลยครับด้านหน้าเลยครับโชว์ด้านหน้า
หันให้ข้างหน้าดูค่ะ
ไหนมีใครถูกยังเอ่ย
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวนะ
ว้าว
โอ้ยมีคนถูกแล้ว
ได้แล้ว
ถูกด้วยนะครับ
เอาล่ะเจอคู่ที่ถูกแล้วใช่ไหม
ครับ
ได้ไปเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รับไปเลยนะครับกับเสื้อที่น้องเงินใส่นะครับเป็นเสื้อคอลเลคชันใหม่
แต่
new collection นะครับภายใต้เป็น Uniqlo
แหม
กับคอลเลคชัน flannel นะครับ
น้องเงิน
ครับ
น้องเงิน